สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงที่สองร้อยหกสิบแปดชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้อาหารเยอะและเป็นอาหารอร่อยด้วยวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูอยากบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมสามารถสั่งถึงบ้านได้เป็นเรื่องราวของห่อหมก ห่อหมกนี่มีที่มาที่ไปของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่แถวนนทบุรีในช่วงโควิดระบาดเขาต้องกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองที่ชุมพรการทำห่อหมกของเขาเขาพบว่าแถวบ้านเขาเนี่ยทำห่อหมกปลาสากใบเหลียง อร่อยมากๆแน่นอนใบเหลียงนี่อยู่ที่ทางภาคใต้รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วเวลาเอามาทำกับห่อหมกนี่อร่อยมากๆใครไม่เคยลองทานต้องลองทานดูชื่อห่อหมกไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมห่อหมกยมทูตนี่คือชื่อของเขา ห่อหมกยมทูตอร่อยกระชากวิญญาณ ก่อนเจอยมบาลต้องได้ทานสักครั้ง อย่างกับชื่อหนังแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือรสชาติ ลองไปดูว่าคุณอ๊อฟเขาทำห่อหมกยมทูตอย่างไรครับ
สวัสดี พี่อาร์มวิบูลย์นะครับพร้อมกับทั้งผู้ชมแฟนรายการหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงทางช่องสามทุกท่านนะครับ ห่อหมกของเรานะครับก็คือเราจะคัดสรรจากวัตถุดิบจากแหล่ง ประมงพื้นบ้านนะครับเป็นหลักก็คืออย่างเช่นปลาสากนะครับเราเลาะเอาเฉพาะเนื้อนะครับไม่มีก้างแล้วก็คลุกเคล้าด้วยหัวกะทิอย่างดีรวมทั้งพวกสมุนไพรพร้อมทั้ง กลิ่นเอกลักษณ์ พริกขี้หนูใต้นะครับที่จะมีรสชาติหรือว่าความหอมที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ พร้อมทั้งอันนี้ครับห่อหมกปูปูม้านะครับพร้อมทั้งไข่แล้วก็เราจะใช้เนื้อปูนะครับคนลงไปในเนื้อห่อหมกด้วยนะครับเราไม่ใช่แค่โรยหน้านะครับ เน้นๆนะครับเนื้อปูพร้อมทั้งตัวเอกลักษณ์ของเรานะครับเมื่อทำเสร็จ ใหม่ๆนะครับเราจะแช่ฟรีซก่อนครับผม เอ่ออย่างน้อยนะครับสิบสองชั่วโมงเพื่อจะให้ตัวห่อหมกแข็งนะครับและไม่เสียครับก่อนที่เราจะห่อห่อห่อแบบนี้นะครับมาซีลเป็นสุญญากาศนะครับจะได้ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียนะครับในการที่เอาห่อหมกที่ขายให้กับคนในพื้นที่อยู่แล้วแต่ผมอยากให้คนทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยก็ได้ครับตั้งใจคือทั่วโลกอยากให้ทานห่อหมกผม ผมก็เลยลองฟรีซดูครับนึ่งสุกแล้วก็ฟรีซนะครับแล้วก็ สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีนะครับเราซีลสุญญากาศอย่างดีอยากทานเมื่อไหร่ก็คือได้ทานตอนนั้นเลย การขายห่อหมกนะครับก็คือมั่นใจมากๆครับของฝีมือห่อหมกคุณน้านะครับที่ ทำขายในพื้นที่มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผม ทุกคนก็บอกว่าอร่อยแล้วก็ผมก็ลองชิมตั้งแต่เด็กยังไม่เคยเจอห่อหมกเจ้าไหนในพื้นที่นะหรือว่าทุกที่ที่เคยได้กินนะครับไม่เคยอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยของเขาเนี่ยจะมันมากแล้วก็เนื้อปลาสดครับรวมทั้งพวกพริกแกงแล้วก็รสพริกของ ทางชุมพรเนี่ยจะมีรสชาติที่แปลกจากทางอื่นนะครับมันจะหอมมาก ก็คือห่อหมกปลานะครับเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับอันนี้ก็คือห่อหมกปลาสากนะครับ เป็นห่อหมกที่ รองด้วย ใบเหลียงทั้งหมดนะครับทั้งปูและปลาตัวนี้จะเป็นปลาสากที่เราเลาะแต่ก้างนะครับ เอ่อเป็นเนื้อปลาล้วนๆครับพริกแกง สิบห่อครับหนึ่งแพ็คมีสิบห่อสามร้อยบาทครับและตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นำเสนอมากเลยครับเพราะว่า ปูนี่น่ากินมากๆครับผม สิบ ห่อนะครับหนึ่งแพ็คราคาห้าร้อยบาทนะครับผม วัตถุดิบนะครับเราจะคัดสรรจาก กลุ่มประมงชาวบ้านนะครับในพื้นที่ที่เรารู้จักนะครับอย่างเช่นเรือของชาวบ้านนะครับที่เป็นเรือเล็กนะครับเราจะได้เนื้อปลาที่สดนะครับเพราะถ้าไม่สดเอามาทำนี่ก็ไม่ทำดีกว่าครับแล้วก็นำออกมาอุ่นด้วยการนึ่งหรือการเวฟก็ได้ครับ ลูกค้าจะได้ชิม รสแบบ เหมือนเพิ่งออกมาจากซึ้งใหม่ๆเลยครับเพราะว่ารสชาติของเราการันตีครับ ถึงจะฟรีซนานแค่ไหน ความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะเราใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆครับ นี้ก็ค่อนข้างภูมิใจกับตัวธุรกิจตัวนี้นะครับก็คือหนึ่ง เลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ สองได้ช่วยคนในพื้นที่ครับคนหาปลา คนทำใบเหลียงก็เหมือนกับช่วยให้ทุกคนมีงานทำ ขึ้นมาในช่วงที่ บางคนอาจจะยากลำบากในการ ทำงานหรือทำธุรกิจ นะครับก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆในการช่วยให้ทุกคนมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ผมก็ดีใจครับแล้วก็จริงๆแล้วอยากให้ห่อหมกได้ไปทั่วโลกครับมีต้มยำทำไมมีผัดไทย ต่างชาติทำไมไม่รู้จักห่อหมกผมอยากให้ต่างชาติรู้จักห่อหมกบ้างครับ
คุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปในเพจ Facebook ชะพลูห่อหมกยมทูตตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งซึ่งก็น่ารักมากๆเขาคือคนที่รวบรวมเอาเศษหนังที่เกิดจากการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆของเครื่องหนังเอามารวบรวมกลายพันธุ์กำเนิดใหม่ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความนิยมในขณะนี้และสวยงามมากๆเราจะมาพูดคุยกับคู่รักคู่นี้กันสักครู่หลังโฆษณา